สมาธิ สมาธิที่เป็นสตินั้นน่ะ ปัจจุบันนั้นน่ะสมาธิน่ะอยู่ตรงไหน สติที่เป็นสมาธิที่เป็นสติที่ปัจจุบันนั้นอยู่ตรงไหน อภิญญา จักขุโสตอภิญญา คานะชิวหา อภิญญา รูป ใจมโนธาตุอภิญญาเนี่ยจะเอาอัตสมาธิตัวไหน อยู่ที่ไหนอยู่ที่จุดใดอยู่ที่รู้อยู่ที่เหตุอันใดที่จะมาว่าง มาวาง อภิญญาหก เมื่อเจโตวิมุตติเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะเอาสมาธิใด จะเอาจะสมาจุดใดปัจจุบันใดเพื่อเพื่อไปวาง เจโตวิมุตติ สมาบัติแปด สมาบัติทั้งแปดนั้นน่ะจะเอาสมาธิใดไปว่างไปวางสมาบัติ เพื่อจะให้สมาบัตินั้นน่ะว่างลง ว่างลงจากความเห็นและความรู้เพื่อจะ สติและสมาธิตรงนี้เนี่ยทำยังไง จึงจะเป็นสติสมาธิที่เป็นมัชฌิมะที่ปฏิปฏิปทาเงียบเปี้ย เงียบ